ก็โอเคครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผม C O K C H Channel นะผมวันนี้ก็กลับมาผมจากที่หายไปทั้งหมดหนึ่งเดือนหน่อยๆแล้วกันเนาะโอเคก็กลับมาในครั้งนี้จะพูดถึงว่าผมหายไปไหนนะผมก็ อ่าจะกลับแรกเลยผมหายไปไหน ผมติดเรื่องมหาลัย ก็คือตอนนี้ก็หาที่เรียนอยู่ทีนี้ก็ติด อ่าตอนนี้ก็ยื่นผ่านเลยตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์ผมนี้คือผ่านแล้วอ่าพูดง่ายๆคือยื่น port ให้เขาตรวจผ่านแล้วรอสัมภาษณ์ ถ้าสัมภาษณ์ผ่านก็จะเป็นก็จะได้มหาลัยเลยนะผมก็วันที่ยี่สิบแปดนี่แหละวันเสาร์ โอเคก็ <coughs> กรณีที่สองผมทำไมถึงหายไป หายอย่างของไปว่าก็คือติดมหาลัยหามหาลัยนะแล้วก็อีกอย่างแล้วก็ท้อเออพูดถึงตรงว่าท้อว่า เออเนี่ยทำไมแบบวิวมันน้อยจังผู้ติดตามมัน <laughs> ไอแต่วิวแต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องวิวนะผมวิวผมอยู่มาหลัก ห้าสิบขึ้นห้าสิบขึ้นกับทุกคลิปเลย นะแต่ก็คลิปนี้ลงไปไม่รู้ว่าจะถึงสิบวิวหรือเปล่านะแต่ก็ ก็คือพูดง่ายแบบจะกลับมาทำและกลับมาทำแบบจริงจังเต็มตัวและจะทำในส่วนของ อาร์ โอ วี แบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ เอ๊ะอ่าอ่าอ่าพูดพูดก่อนว่าอาจจะมี อาร์ วี Free Fire ไหมครับ ถังซานมาผสมด้วย เพื่อไม่ให้แบบน่าเบื่อกันไปนะผมก็ โอเคนะก็ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวก็ไหนไหนๆแล้วนะเรามาสอนวิธีการบินแบบบินซาต้าแล้วกันเนาะที่แบบ เราหายไปตั้งหนึ่งเดือนอ่ะเออเราก็ต้องกลับมาแบบมีสาระเขาหน่อยก็ไอดีนี้เป็นไอดีที่ผมซื้อมาผมผมขอ แปะเพจไว้ดีไหมอ่ะแปะเพจให้เขาเลยแล้วกันนะนะเขาไม่ได้สปอนเซอร์อ่ะแต่ผมซื้อมา อืมไอดีนี้ผมซื้อมาทั้งหมดหนึ่งพันแปดร้อยบาทผมก็ ซื้อมาเพราะว่าชอบซาต้าเฉยผมก็อยากเล่นนะโอเค แล้วก็ห่างหายกันไปนานแล้วก็ขอขอบแต่ถ้าใครที่กลับมาดูก็ขอขอบคุณมากจริงผมแต่ว่าแบบ ห่างหายไปนานนะก็ถือถือว่านะเดือนเดือนหนึ่งอ่ะก็ <coughs> คือพูดง่ายคือผมท้ออ่ะ ท้อแบบผู้ติดตามไม่มีเลยคนดูถ้าผมกลับมาทำอย่างนี้จะมีคนดูไหมเออผมคิดว่า แล้วผมก็ <laughs> ผมไม่รู้ผมคิดได้อยู่ผมถึงเลิกทำไปตั้งหนึ่งเดือนคือแบบ คือคือพูดง่ายผมอัดคลิปพร้อมนะไอ เอช โอ เค อ่ะผมรีวิว skin รีบหลีไปและอ่ะแบบซื้อมาพร้อมรีวิวเลยแต่สรุปก็ เออไม่รีวิวเดี๋ยวเว้ย อ้าวเออคือแบบไม่กูซื้อมาทำไมวะ <laughs> เออคือซื้อมาไม่ได้รีวิวผมก็ เอามาแหละเออ ซื้อมาก็ไม่ได้รีวิวอ่ะเออแบบรู้สึกแอบเสียดายนะ โอเคไปมันทุกคน โอเค สามบินกับสามบินโอเคก็ ถ้าคนที่กลับมาดูแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆที่กลับมาดูนะโอเคมา ผมเนื่องจากผม ทุย ผมติดซาต้าไม่เขียวแล้วนะผมตอนนี้ท็อปที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันเนาะ โอเคมาสอนวิธีการบินแบบพื้นฐาน basic basic ของเวลาเล่นซาต้าทุกคนต้องทำไปแล้วสอง ulti ตึ๊บปึ๊บหนึ่งตีสองปึ๊บตีหนึ่งทีอ่ะเก็บ stack ให้สี่ปึ๊บบินอย่างงี้ ขอโทษกันนะโอเคนะฟึบฟับปึ๊บเชิบเชิบชับฟึบฟับนี่เอ๊บอ่ะโอเค มาแรกๆก็คือ สองเอาไปเอาไปไปไป สอง ulti ขึ้นลงตี หนึ่งสองตีขึ้นลงบิน อ่า ดูดูดูชัดๆทำไปเร็วนะฟึบฟับฟึบชึบฟึบชึบพับนี่อ่ะอันนี้ก็ผิดไม่เป็นไร มาเร็วนะ อ่าเดี๋ยวมันก็ได้ฟึบฟับฟึบชึบชับนี่ตีอ่ะ แต่สถานการณ์จริงมันคงไม่มีหรอกมั้งเนาะ ชึบชับเนี่ยตีตึ๊บฟึบตีปึ๊บตีปึ๊บฟึบเนี่ยอ่าพูดง่ายๆก็คือวิธีเล่นซาต้า กดสองหนึ่งบินตีตีไปตีง่ายๆแล้วก็กดสองหนึ่งไปฟึบฟับตีตีฟึบฟึบก็บินแค่นั้นแหละอ่ะ เดี๋ยวผมแต่ถ้าแต่ถ้า basic ก็คือแบบ ชึบชึบนี่ก็บินชับ ชึบปึ๊บเนี่ยก็แค่นั้นเออแต่หลัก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 ประมาณนี้นะโอเค อ่าแล้วก็เทคนิคล้วงเทคนิคล้วงที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะอ่ะเทคนิคดักพุ่มหมดแล้วนะเทคนิคดักพุ่มอ่าศัตรูเดินมาอย่างงี้บินให้ผมฟึบตีเก็บงี้เรียงไปฟึบ อ่าอย่างงี้ อ่า โอเคก็อ่าก็คือ สอง ulti ตีหนึ่งตีฟึบชึบชึบ หยอกอันนี้หยอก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 อ่ะกวนตีใจกวนตีใจอ่ะอันนี้ได้ดีเนี่ยดีดีก็คือสอง ulti ตี เอาไปไปไปโอเคก็คือสอง ulti ตีหนึ่งไปข้างหน้าแดดไปตีแล้วก็รอถ้ามันไปทางนี้ก็ฟึบไปนี้เลยแต่ถ้า มันไปฝั่งนี้แล้วก็ไปตามผมก็ตามไปแหละเออ ก็คือพูดง่ายก็คือถ้าครบห้าสี่สี่ถึงห้าแตกแล้วพนาม ยืนค้างรอก่อนว่าเอ้ยมันจะไปฝั่งไหนนะมันจะกิ้งไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบเป็นตัวแบบพวกขาตายใส่เลยผมถ้าแบบเป็น ถ้าแบบเป็นพวกขาตายก็บินเงี้ยบินฟึบฟับฟึบฟึบซิกแซกเลยฟึบฟับฟึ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 บเงี้ย จบเลยผมไม่ต้องกลัว อืมมา step ที่สอง step step เข้าใกล้อ่าเข้าใกล้ก็ถือว่าผมอยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้อ่ะผมเจอมันอยู่ตรงนี้อ่ะ กดสติปึ๊บฟิกชึบชับปึ๊บ เนี่ยดูดูกระตุกหน่อยแล้วขอไปนะคน อ่า โอเคเดี๋ยวให้ดูใหม่ชีนะ โอ้ยกระตุก เครื่องร้อนเครื่องร้อนขอโทษขอโทษขอโทษ อ่าถือว่าผมอยู่พุ่มนี้ผมเดินไป สอง ulti หนึ่งฟิกชึบปึ๊บ อ่าเอาใหม่ใหม่ผมไม่ได้ยินเสียงอ่ะไปใหม่ก็คือ อ่าก็คือสองผมอ่ะผมอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะสอง ulti ฟิกตีสองหนึ่งฟึบฟึบเก็บตีห้าครบแตกบึนฟึบฟึบฟึบโอเค อันนี้ใช้ผสมกับฟิกนะอ่าใช้กับพวกฟิกผมสองอ่าต่อไปก็ skill โดนแล้ววะ มันเรียกว่าอะไรนะ มันสวนจังหวะสวนจังหวะสวนนะถ้าเรามีเดินมาอย่างนี้เรามี skill นะบินแล้วฟึบเราบินอัดไปนะเราบินอัดไปเลย วิธีวิธีบินสวน อ่ะว่าผมคุณผมมีหนึ่งสอง ulti ฟึบกดหนึ่งไปครับบินฟึบกดสองฟึบ เนี่ยเนี่ยก็บินสวนเลยผมอย่างเงี้ยอ่ะ ผมแนะนำว่าวิธีการเล่นซาต้าที่ถูกต้องเนี่ยต้องแบบมีเชิงนะแต่ว่าพื้นฐานก็พื้นฐานนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ ชึบชับชึบ <laughs> วิธีอ่าวิธีพูดอ่าบางคนบอกว่าพี่ขับพี่บินสามแตกชึบชับชึบ อ่าอาจจะว่าแบบ ศัตรูมันเดินมาล้วงแล้วอ่ะเดินมาแบบโง่ๆเลยล้วงๆแล้วเนี่ยอ่ะ ฟึบฟึบฟึบชึบชึบเนี่ยอ่ะเราวิ่งงี้เลยเนี่ย ชึบชึบกดไม่ติด ไม่ชินอ่ะ ไม่ชิน ชึบชับนี่โอเค แต่ก็คือพื้นฐานก็จะเป็นสอง ulti หนึ่งตี ulti บินฟึบฟึบฟึบก็ว่าไปนะเนี่ย สอง ulti ตีหนึ่งสองตีฟึบฟึบบินจึ๊บจึ๊บจึ๊บได้แล้วแค่นี้โอเค เอาละแหละผมก็คลิปนี้มีอะไรบ้างนะอ่ะเอาไว้ให้คนขายถึงเฉยๆแล้วกันเนาะ อืม แล้วก็แบบ เดี๋ยวมาทำคลิปได้แต่จะอาจจะให้ทุยอาจจะให้ทุกคนหายคิดถึงหน่อยแล้วกันเนาะและอันนี้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากอันนี้ผมพูดก่อนเลย ผมจะมา stream เออผมจะมา stream อาร์ วี ใช่ผมจะมา stream อาร์ วี นะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมถ้าไหวก็โอเคถ้าไม่ไหวก็ อีกเรื่องนึงแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นี้สั่งซานเปิดโค้ด beta ถ้าผมได้โค้ด beta ผมจะมาเล่นนะทุกคน คลิปนี้ก็เจอกันแล้วกันครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันครับผม